ถ้าเราอยากเห็นตัวเองในอนาคตให้เรามองตัวเองในปัจจุบันสิ่งที่เราทําแต่ละอย่างในชีวิตประจำวันะจะเป็นตัวกําหนดชีวิตเราในอนาคตเช่นถ้าวันหนึ่งเราทําแต่งานงานนั้นก็ต้องมีตัวแปรอีกว่าผลตอบแทนมากหรือน้อยอันนี้คือกําหนดชีวิตคนเราดีไม่ดีผมไม่รู้ละสองถ้าคุณกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนหรือว่าคุณกินสารเสพติดหรือทําตัวแบบไปเรื่อยๆในแต่ละวันอันนี้ก็กําหนดชีวิตเราเหมือนกันนะให้มันแย่ลงถูกต้องไหม แต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดในสิ่งตรงนี้สุดท้ายแล้วมันจะจะไปโยงกับว่าเราพอใจตรงไหนมากกว่านะครับยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆผมเนี่ยบ้าบอคอแต่ทํางานอยู่อย่างนี้กลับกันเนี่ยลูกน้องผมทํางานได้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยสมมตินะสี่ห้าร้อยตอนเย็นเขากินเบียร์เติ่นขึ้นมาก็มาทํางานเย็นก็กินเบียร์กินเบียร์ทุกวันนะครับก็มีความสุขดีถามว่าเขาอยากเติบโตไหมหไม่อยากเติบโตเขาพอใจแล้วเขาแฮปปี้ตรงนี้แล้วเอาคนอย่างนี้มีจริงๆนะถูกไหม ได้โตไปทําไมครับแค่นี้ก็าก็มีความสุขแล้วอ๋อยี้ถือว่ามีบุญนะถือว่าคือไม่ต้องพยายามอะไรมากมายขอแค่ทํางานแล้วก็กลับบ้านไมกินเบียร์แค่เนี้ยมันก็มีความสุขแล้วอะมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนอีกเอาจริงๆเพอเผลอลูกน้องผมยังมีความสุขมากกว่าผมเลยหมายความว่าเขาก็ทํางานได้ตังค์มาเขาก็ไปกินเบียร์กินเบียร์เสร็จเขาก็เมาเขาก็นอนตอนเมาก็มีความสุขใช่ไหมล่ะเขาก็เมาแต่เขาก็มาทางาน เนี่ยบางทีความสุขของคนเราเนี่ยเดี๋คือเป็นเคสสตัตตี้ที่ดีเลยนะว่าสุดท้ายแล้วเวาสูขของเราเนี่ยแม่งอยู่ตรงไหนกันแน่ทุกันนี้ผมยังไม่รู้ไม่ยังไม่รู้คำตอบเลยว่าความสุขของคนเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่าบางคนนะั่นเขาก็พอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นึกนึกออกไหมหรือว่าเรานึกถึงคนที่เสียสติคนหนึ่งก็ได้ที่ถอดเสือ้อแล้วก็เฮฮามีความสุขยิ้มตลอดเวลาอย่างนั้นนะใช่ปะ่ะทุกคนหัวเราะเขานะหัวเราะเขาว่าเขาเป็นคนบ้าถูกต้องปะ่ะแต่เลือกแล้วอ่ะผมเชื่อว่าเขามีความสุขมากกว่าท เราพวกเราต่างหากที่น the ั them, be ่งทํางานกันเงึงเงงงงเงงงงกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่คนที่หลุดพ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็มีความสุขของเขาอันนี้คือไม่ได้ให้เป็นคนบ้านะแต่ให้ลองนึกดีๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขกับเราก็ได้เนอะปะไม่จําเป็นต้องมีเงินเยอะๆเราเนี่ยก็มีความสุขได้อะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยคือมันมันจะย้อนแย้งกันอย่างเงี้ยมันก็นต้องถามตัวเองว่าคนเราอยากประสบความสุจไหมอยากมีชีวิตที่ดี